สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนุ่มไทยเปิดร้านที่ลาวก่อนเห็นเงินที่ได้ต่อวัน เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่โลกออนไลน์ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก หลังเฟซบุ๊กเขยลาวอุดรธานีได้โพสต์ภาพร้านโชห่วยที่เปิดอยู่ที่ประเทศลาวพร้อมเผยรายได้ต่อเดือนที่พ่อค้าแม่ค้าคนไทยรู้แล้วอยากย้ายร้านไปขายที่ลาวเลย โดยได้โพสต์ระบุว่าเป็นคนไทยย้ายครอบครัวมาเปิดร้านที่ลาว แฟนเป็นคนลาวครับ รายได้ตอนนี้ 17,000 ถึง 25,000 บาทต่อวันท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ